ช็อกโกแลตกับลูกอมกินอะไรแล้วฟันผุกว่ากัน ถ้าถามว่าช็อกโกแลตกับลูกอมอะไรอร่อยกว่ากันคำตอบที่ได้ก็คงจะเป็น
อร่อยคนละแบบ หนูคิดว่าที่ช็อกโกแลตอร่อยเนี่ยก็เพราะว่ามันหอมมันแล้วก็หวานด้วยค่ะแล้วก็มีหลายรสก็คงจะอร่อยมาก
อ๋อ อืม
ส่วนลูกอมก็หอมเหมือนกันนะครับมีสีสันสวยงามมีกลิ่นผลไม้เยอะแยะเลยครับ
อืมแล้วถ้าเปลี่ยนข้อสงสัยมาเป็น
ช็อกโกแลตกับลูกอมกินอะไรแล้วฟันผุกว่ากัน
อืมแล้วทำไมอยู่ดีๆน้องๆถึงอยากรู้เรื่องนี้ล่ะคะ
ก็พวกเราไม่อยากฟันผุนี่ครับแต่ก็อยากกินขนมหวานอยู่ดีก็เลยเลือกไม่ถูกว่าจะกินขนมอะไรที่จะทำไม่ให้ฟันผุน้อยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่หนูคิดว่าต้องเป็นช็อกโกแลตแน่เลยเพราะช็อกโกแลตเนี่ยมันอร่อยที่สุดในโลกเลย
อืมขนาดนั้นเลย
ลูกอมอ่ะน่าจะฟันผุน้อยกว่าเพราะว่า ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีสีดำๆแล้วอาจจะไปติดฟันแล้วฟันจะ
เป็นแมงเปล่าอืม
เป็น หรอแต่หนูคิดว่าช็อกโกแลตเนี่ยน่าจะฟันผุน้อยกว่านะเพราะว่าลูกอมเนี่ย มันหวานมากสงสัยเขาคงจะใส่น้ำตาลเยอะละมั้ง
อ๋อมีเหตุผลทั้งสองคนเลยค่ะแล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะคิดว่ายังไง
ลูกอมค่ะเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะกว่า
ผมว่าช็อกโกแลตเพราะว่าช็อกโกแลตมันหวานกว่าครับ
ลูกอมครับเพราะกินเพราะกินแล้วมันติดฟัน
น่าจะช็อกโกแลตเพราะว่ามันติดฟันมันมีคราบสกปรก
ลูกอมเพราะว่าน่าจะมีความหวานมากกว่าช็อกโกแลตค่ะ
การที่เราจะเปรียบเทียบอะไรนั้นเราจะต้องรู้ข้อมูลของสิ่งสิ่งนั้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นในอันดับแรกเราไปช่วยพี่ๆเขาทำลูกอมกันเลยไปเลย
โอเคครับ ตรงนี้ส่วนประกอบในการ ทำ candy ของเรานะครับ ก็จะมีน้ำแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีกลูโคสด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ ช่วยผสมในส่วนของน้ำแล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปในหม้อนะครับ อ่า ใส่น้ำให้หมดเลยครับ เทลงไปเลย เดี๋ยวใส่น้ำตาลนะครับ อ่ะ เริ่มอีกนิดนึง คนละสี่ถุงนะครับ ลงไปตรงๆเลย ใช่ คนละสี่ถุงนะครับ แต่ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใส่กลูโคสนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เขานะครับ ตักให้ดูว่าส่วนประกอบสุดท้ายของเราเนี่ยที่เราต้องใส่กลูโคสด้วยเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ ลักษณะมันก็จะเหนียวๆนะครับ คล้ายๆน้ำเชื่อม โอเคนี่ก็คือส่วนประกอบในการทำ candy ของเรานะครับพอเสร็จแล้วต่อไปก็รอเวลาให้มันได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วก็ทำรอบต่อไป
พี่เขาใส่อะไรลงไปอะคะ
อันนี้เป็นสีครับสีขาวก็สังเกตว่าตรงนี้เราจะมีสีต่างๆนะครับก็คือในแต่ละลายมันจะมีสีหลายสีใช่ไหม
คือสีผสมอาหาร
สีผสมอาหารใช่อันนี้ก็จะเริ่มจากสีขาวก่อน ตอนนี้ร้อนมากเลยนะร้อนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาอันตรายนะครับตรงนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้คือผงเราเรียกว่าผง acid ครับมันมีรสชาติเปรี้ยวๆอ่า
ทำไม มันไม่ละลายอะ
เดี๋ยวละลายครับผมเดี๋ยวเราจะผสมอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันเริ่มเย็นลงละ แต่ถึงมันจะเย็นลงยังไงเราก็จับไม่ได้อยู่ดี
อันนี้คือทำอะไรอะคะ
อันนี้เหรอครับตอนนี้ตัดแบ่งสีครับ ใช่ตัดแบ่งออกเป็นสีสีก่อนก่อนที่เราจะเริ่มปั้นเดี๋ยวก็เห็นละว่าจะออกมาเป็นหน้ายิ้มได้ยังไง จากเหลวๆก็เป็นก้อนละ
ยังร้อนอยู่
ร้อนครับร้อน ตรงนี้เราก็จะเรียกการขั้นตอนนี้ว่าการ stretching ก็คือภาษาไทยง่ายก็คือยืดยืดตัวน้ำตาลออกให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นให้มันฟูขึ้นเพื่อที่เวลาที่เรากัดเข้าไปเนี่ยมันจะกรอบๆสังเกตมันตอนเรากินไหมมันจะกรอบๆเพราะว่ามันจะมีอากาศเข้าไปในตัว candy ตอนนี้ก็ ยืดน้ำตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไป จะปั้นขึ้นรูปแล้วครับ
แล้วอันนี้จะตัดตัดยังไงอะคะ
จะตัดยังไงหรอครับ
เพราะมันก้อนใหญ่มากเลย
อ่า ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็รู้ละว่าพี่จะตัดยังไง
อืม เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของลูกอมไปบ้างแล้ว น้องๆ มีส่วนในการตัดสินใจอะไรบ้างไหม
หนูคิดว่าลูกอมเนี่ยมันทำมาจากน้ำตาล แล้วก็เห็นกันอยู่หนูคิดว่าฟันผุแน่นอนเลยค่ะ
อืม อ่า แล้วน้อง คิดว่าไงครับ
ลูกอมมันก็อร่อยดีนะครับ มันมีสีสันสวยงาม น้ำตาลมันก็ อาจจะทำไม่ให้ฟันผุก็ได้ครับ
อืม ดีมากดีมากเลย แต่เราเนี่ยจะตัดสินใจอะไรนะคะ เราจะรู้ข้อมูลเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลเรื่องช็อกโกแลตกันด้วย ไปกันเลย อ้าว แหมพูดถึงเรื่องขนมเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ น้องๆเนี่ย แต่พี่เปรี้ยวก็ชอบเหมือนกันนะคะ น่ากินอ่ะ ว้าวว้าว